สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรุ่น L3608DT นะครับ รถขนาด36แรงพื้นฐานเป็นรถไร่นะครับแต่ก็จะมีเก็บสีภายนอก พวงมาลัยก็ยังแน่นดีนะครับ สีตัวยังเป็นสีเดิมนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ ลูกค้าก็ต้องเผื่อเรื่องของการ ซ่อมบำรุงคลัตช์นะครับ คานหน้าเปลี่ยนซีลล้อหน้าทำตุ๊กตาคานหน้าแล้วนะครับแล้วก็ คันส่งหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ใบดันหน้ามีทำสีนะครับ ยางหน้าสภาพสวยนะครับ ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ยางหลัง ดอกประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่มีรอยขูดน็อตนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บสีนะครับก็จะมีปรับสภาพทั่วๆไปนะครับคันเกียร์ก็ยังแน่นดีนะครับไม่หลวม สติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ไฟตรงไฟท้าย ไม่มีแตกนะครับ พวกซีลล้อหลังมีเปลี่ยนนะครับพวกนี้ตับปกติเลยนะครับตามอายุการใช้งานพวกเสื้อท้ายไม่มีแตกนะครับ ตะไก่แล้วก็พวกแขนยกอะไรต่างๆนะครับโซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับพวกโครงเสาหลังคานะครับไม่มีรอย สนิมกินนะครับไม่มีนะครับ รถพื้นฐานก็เป็นรถไร่นะครับ อย่างอีกข้างหนึ่งก็ยังสภาพดีนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับไม่มีรอยกูด ก็ถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะครับยาง พวกนี้ก็ยังเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแป๊บไฮดรอลิกก็มีรอยกระแทกนะครับจากไม้บ้างนิดหน่อยนะครับด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกหมากคันส่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ น้ำปกติไม่ดันนะครับ น้ำไม่มีฟอง เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าเครื่องก็ยังปกติดีนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ภายในส่วนของห้องเครื่อง เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับระบบไฮดรอลิกปกตินะครับหน้าหลังน้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังก็ยังทำงานได้ทุกเกียร์นะครับ ท้ายก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถามว่าวิ่งเร็วๆมันก็มีเสียงบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ L36 รถมันก็ร่วม10ปีแล้วนะครับ10ปี10กว่าปีแล้ว เปิดตัวตั้งแต่ปี54นะครับ คันนี้รถน่าจะปี 55 นะครับ แต่พื้นฐานของรถก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ระบบการทำงานหลักๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 289,000 บาทนะครับ ก็ 300 กิโลเมตรแรกนะฮะส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของ ระบบกรองใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่เช็ค แล้วก็เติมให้นะครับ สนใจเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ